สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DrakeX Gaming อยู่กับผม Drake อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ deck เทพในพื้นที่เด่นนะครับ โดยพื้นที่เด่นวันนี้นะครับก็คือตัว Throne Room นะครับ หรือตัวห้องบัลลังก์นะครับ ซึ่งก็จะมีความสามารถก็คืออ่าบอกว่าจะ double ตัวที่มี power เยอะที่สุดใน location นี้นะครับ โดยที่ สาม deck วันนี้นะครับก็จะเป็น deck pool หนึ่ง pool สอง pool สามครับเรียงกันไปเลยก็ผมจะเอามาจากทาง channel ของคุณ ที แอล เอส จี นะครับพ่อหนุ่มหล่อคนนี้นะครับ ก็เขาก็ได้เอา deck มาแชร์นะครับ สาม สี่ ห้า deck เลยนะครับ แต่ว่าผมก็คัดมาอ่า deck ที่ผมรู้สึกว่าเก่งที่สุดในทั้ง สาม pool แล้วกันนะครับ ก็ pool หนึ่งก็จะเป็น deck นี้นะครับ แล้วก็ pool สองก็จะเป็น deck นี้ แล้วก็ pool สามก็จะเป็น deck นี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าแต่ละ deck นะครับเราต้องเล่นยังไงบ้าง แล้วก็ใส่แต่ละการ์ดมานี่ต้องเล่นยังไง ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ใช้ deck พวกนี้ครับไต่ rank ไปพลางๆนะครับระหว่างที่ <laughs> ทีม dev เขากำลังแก้ bug หีบอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ประกาศไปด้วยเลยนะครับ ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดหีบนะครับ ถ้าเปิดคุณมีโอกาสจะได้กล่องลมนะครับ ก็คือกล่องเปล่าหรือไม่ก็ยังเป็นกล่องของเวอร์ชันเก่านะครับ ที่ยังมี booster อยู่ก็ใครที่กำลังจะเปิดนะครับ รอก่อนนะครับ รอประกาศจากทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือคุณเข้ามาใน Discord ก็ได้นะครับ เราจะมีการอัปเดตไว้ตลอดเลยนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นไงครับ หรือติดตามที่ Facebook ก็ได้นะครับ คุณสามารถดูลิงก์ Discord กับ Facebook ของเราได้ที่ข้างล่างเลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ผม refresh ตลอดนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับทุกครั้งที่ผมเห็นตัวเลข Subscriber ขึ้นนะครับ ผมใจฟูมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกนะครับ ผมก็ขอฝากด้วย แล้วตอนนี้ช่องของเรานะครับก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วด้วยนะครับ คุณก็สามารถเข้ามากดเช็คดูได้เลยนะครับ ว่าแต่ละ tier นะครับมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็เราจะมี สาม tier ก่อนนะครับ ตัว Member นะครับก็จะเป็นการเพิ่มเชื้อเพลิงนะครับหรือเพิ่มไฟให้ผมในการทำคลิปออกมารัวๆมากขึ้นนะครับ ก็ใครสะดวกแบบไหนนะครับ ก็สามารถสนับสนุนตามที่ชอบกันได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้ามากๆนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาดูเอฟเฟกต์พื้นที่เด่นของเราก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับจะเป็นตัวห้องบัลลังก์นะครับ หรือว่า Throne Room นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พื้นที่แหม <laughs> ก็ขยันเลื่อนจังเลย โอเคครับ เรามาดูเอฟเฟกต์พื้นที่ใหม่กันก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ Throne Room หรือว่าห้องบัลลังก์นะครับ ก็จะมีความสามารถก็คือบอกว่าการ์ดไหนนะครับที่มี power มากที่สุดใน location นี้นะครับ ก็จะได้เบิ้ล power ไปเลย เพราะฉะนั้น การที่จะยึด location นี้ให้ได้นะครับ เราควรจะลงแค่ตัวเดียวนะครับ หรือว่าอ่าถ้าคุณจะไม่ลงตัวเดียวนะครับ คุณต้องมีการ์ดแก้ทางเขานะครับ อย่างฉางฉี ก็คือคุณลงมาปุ๊บ ถ้าเป็นตัวที่มันใหญ่ที่สุดมันจะเบิ้ลพลังไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอตัวเล็กตัวน้อยครับไม่จำเป็นต้องลงเลยนะครับ คุณแค่ลงตัวใหญ่ที่สุดมามันก็เบิ้ล power พอมันเบิ้ล power ปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่มีการ์ดไหนนะมาสู้ value กับคุณได้แล้วนะครับ ก็เป็น location นะครับที่ควรจะลงแค่ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวนะครับ เพื่อให้คุ้มกับ energy ที่สุดนะครับ แล้วก็เอา power เอา energy แล้วนะไปลงที่โซนอื่นอ่ามันจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็มาดูกันที่ deck แรกเลยนะครับ deck แรกก็จะเป็น deck ไดโนนั่นเองนะครับก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น pool หนึ่งเนาะก็จะเป็น deck นี้เลยนะครับ ก็อาจจะมี Elektra มี Iron Fist ด้วยนะครับ อาจจะมี สอง ตัวนี้ที่พิเศษหน่อยนะครับที่ อ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าใส่ Iron Fist มาทำไมนะครับ ก็คืออ่า Iron Fist นะครับ มันใช้คู่กับ Angela ได้ดีมากนะครับ ถ้าสังเกตว่าอ่าเราสามารถที่จะลง Iron Fist นะครับ แล้วก็ลงตัวอื่นลงมาในเลน Angela นะครับ แล้วตัวนั้นก็จะโดนผลักออกจากเลนนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ Angela นะครับสามารถได้ buff เพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวที่ลงไปในเลน Angela จะถูก Iron Fist ต่อยออกมาใช่ไหมครับ ก็จะคล้ายๆกับ combo กับ Nightcrawler เลยนะครับ ที่เราลง Nightcrawler ไปที่ Angela อยู่ แล้วก็อ่าพอเราย้าย Nightcrawler ออกมา เราก็สามารถเอาตัวเข้าไป buff Angela เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัว Elektra นะครับก็จะเป็น tech card ที่อารมณ์ว่าเป็นน้องๆ Killmonger นะครับก็คือเป็น Killmonger pool หนึ่งนะครับ ก็จะฆ่าแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ก็ถ้าเป็น Ant-Man นะครับ ก็จะคุ้มมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ในเลนที่เป็น Ant-Man หรือว่า Mojo World นะครับ คุณสามารถที่จะใช้ Elektra นะครับ แล้วก็ทำให้เราชนะได้ด้วยการพลิกแค่ใช้ หนึ่ง Energy ลง Elektra เข้าไปเลย pool หนึ่งการ์ด Elektra ก็เลยจะโหดมากนะครับ แล้วก็แล้วก็อา Mantis นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วย combo กับไดโนเสาร์นะครับอ่ามี Mantis มี Cable นะครับ มี Sentinel มี Moon Girl White Girl อ่า White Queen นะครับ ก็จะเป็นตัว combo กับ Devil Dinosaur ทั้งหมดนะครับ ที่จะทำให้เราได้การ์ดเพิ่มขึ้นมือมากขึ้นนะครับ นอกจากจะเพิ่มการ์ดขึ้นมือนะครับ Mantis Cable เนี่ยจะทำให้เรารู้ deck ฝ่ายตรงข้ามด้วยอ่า White Queen ด้วยนะครับ จะทำให้รู้ว่าใน deck เขามีอะไรครับ แล้ว White Queen ก็จะมาดูมือของอีกฝั่งนะครับว่าตอนนี้ตัวใหญ่สุดของเขามีอะไร ก็จะเป็น deck ที่โหดมากนะครับทำให้เราทั้งอ่าเพิ่มการ์ดในมือแล้วก็รู้อีกฝั่งด้วยนะครับ ว่าเขากำลังจะทำอะไร แล้วก็แองเจล่าก็บอกไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่อ่าลงตัวไหนลงมาก็จะได้บวกสอง power นะครับ นี่เพิ่งโดน nerf ไปเป็นเหลือศูนย์แต่ผมว่าก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ ไม่ได้กากลงไปเลยเท่าไหร่นะครับ แค่ลดหนึ่ง power สิวๆนะครับ ต่อมาก็ก็ Sentinel ก็จะ Copy ตัวเองก็ใส่การ์ดขึ้นมือนะครับ แล้วก็ช่วยเติม curve เราด้วยนะ เวลาเรามือไม่มีอะไรให้ลงนะครับ แล้วก็ Sentinel ลงไปได้เรื่อยๆเลย Moon Girl ก็เป็นตัวที่เราจะพยายามเอามาก๊อป Devil Dinosaur นะครับ ให้อ่าได้ไดโนสองตัวนะครับ ลงไปใน สอง turn สุดท้ายนะครับ แล้ว pool หนึ่งนะไม่มีฉางฉีสบายมากเลยนะครับ ลง Devil Dinosaur สองตัวได้นี่ถ้าจะชนะการันตีไปเลยนะครับ ก็อ่าแล้วก็จะมี White Queen นะครับเป็นตัวที่อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ body ก็ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยังจะขโมยการ์ดอ่าไม่ได้ขโมยนะครับ เป็นเลียนแบบการ์ดต่อสู้ Copy มาใส่มือเรานะครับ เอา win condition เขามาใส่มือเรา เราอาจจะใช้เพื่อเซอร์ไพรส์อีกฝั่งก็ได้นะครับ แล้วก็ Iron Man ก็จะเป็น win condition ที่เสริมมานะครับ ส่วน America Chavez ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราจั่วดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีการ์ดที่มาล้นมือเราโดยที่เราไม่สามารถลงได้เขาเขาจะเรียกว่าเป็น dead card เนาะก็คือเราจะไม่มี dead card เป็นตัวการ์ดราคา หก นะครับ แล้วก็บางทีนะครับเราอาจจะถ้าเรา Copy ไดโนเสาร์ไม่ได้เราอาจจะลงชาเวสปิด combo ตาสุดท้ายไปก็ได้นะครับ แล้วก็ Devil Dinosaur ยิ่งการ์ดในมือเราเยอะก็ power โตตามไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าผมจะอธิบายหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นของการ์ด pool หนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะเพิ่งมาเล่นก็ได้ ก็ Devil Dinosaur นะครับ ยิ่งการ์ดในมือเยอะก็จะยิ่งโต มันจะเป็นตัวที่late game ก็ยังมีคนใช้เยอะนะครับการ์ด pool สอง pool สามก็ยังมีคนใช้อยู่ เพราะว่า power มันค่อนข้างเวอร์วังมากนะครับ ถ้าเล่นกับ deck นี้สามารถ max power ที่ สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดมากนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการ์ด pool สองนะครับ เป็น deck pool สองพื้นที่เด่นวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น deck Devil Dinosaur เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะมีฉางฉีนะครับ เพื่อไปเตะ Devil Dinosaur คนอื่นนะครับ ก็คือเราจะมี win condition เพิ่มนะครับ เป็นตัวฉางฉีขึ้นมา เอาไว้เคาน์เตอร์คนที่จะเล่น deck โกงๆแบบเราครับ แล้วก็เราจะใส่เป็น Ant-Man แทนครับ แต่จริงๆ จะเปลี่ยนยังเป็น Elektra ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ Agent สิบสาม จะเพิ่มเข้ามาใน pool สองนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยคลอดการ์ดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่อาจจะเสก win condition แปลกๆ มาให้เรานะครับ อาจจะเสกกาแล็กตัสนะครับ บางทีก็อาจจะมาช่วยเราได้นะครับในบางสถานการณ์ มันก็จะเป็นการ์ดที่ทำให้อีกฝั่งนะครับโดนเซอร์ไพรส์ได้เลย แล้วก็ The Collector นะครับก็จะคล้ายๆกับ Devil Dinosaur ตัวย่อมๆนะครับ ยิ่งการ์ดอ่ายิ่งเราเพิ่มการ์ดในมือแบบพิเศษเท่าไหร่นะครับ ตัว Collector ก็จะตัวโตขึ้นเท่านั้น แล้วก็จะมี Scorpion เพิ่มเข้ามานะครับ เอาไว้ nerf มือฝั่งตรงข้ามนะครับ Scorpion นี่จริงๆโหดมากนะครับ ลบหนึ่งทุกใบของอีกฝั่งนะครับ แล้วลงได้ตั้งแต่ turn สองนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ได้ลง turn หนึ่งกันนะครับ แล้วก็โดนลบหนึ่ง power ไปตั้ง สี่ห้า ตัวนะครับ เป็นตัวที่ value เยอะมากนะครับ body ก็ไม่ถือ body ก็ถือว่ากลางๆนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกที่โหดมากครับ ก็เลยเอามาใส่ด้วย แล้วก็อ่า Sentinel อ่าการ์ดอื่นเราจะพูดไปแล้วนะครับ ผมก็จะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็วิธีเล่นก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ มีแตกต่างกันที่อ่าการ์ดที่เพิ่มมานิดหน่อยนะครับอ่าต่อมา pool สามนะครับก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่ใช่ deck Devil Dinosaur อีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็น deck Daredevil แทนนะครับอาจจะเรียกว่าเป็น deck Daredevil ก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับ จะเรียกว่าเป็น deck Electro ซะมากกว่านะครับ เพราะสังเกตว่าเราจะมีแต่ตัวใหญ่ๆใน deck ทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะเน้นในการลงแค่เน้นคุณภาพนะครับ ไม่เน้นปริมาณ เราจะเน้น Electro ปุ๊บ turn ห้าเราลงตัวอย่างอ่า Hobgoblin นะครับ Gamora ลงมาได้เลย แล้วเราก็อาจจะลง Professor X ล็อกเลนเขาที่เขายังว่างๆอยู่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตาที่ สี่ เพราะเรามี Electro นะครับ แต่จริงๆนะครับผมว่าเราอาจจะอยากใช้ Daredevil คู่กับ Professor X มากกว่านะครับ เราอาจจะไม่ได้ลง Professor X ที่ turn ที่ สี่ นะครับ อาจจะไปลงเป็น Hobgoblin แทน หรือว่า Jessica Jones หรือ Gamora แทนก่อน แล้วค่อยอถ้าเรามี Daredevil นะครับ เราค่อยลง Professor X ตอน turn ห้า จะชัวร์กว่า แต่ถ้าเราไม่มี Daredevil เราอาจจะอ่า YOLO Professor X ก็ได้นะครับ ถ้าพลาดก็แค่กดยอมแพ้ไป แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ deck นี้ยังมี Scarlet Witch นะครับไว้ บางเกมนะครับถ้าเราจั่วมือแย่นะครับหรือว่าเรารู้สึกว่าเออพื้นที่ไหนไม่เป็นประโยชน์กับเรานะครับหรือว่า Throne Room นะครับมันไม่เข้ากับเกมนี้ของเราเพราะว่ามือเราแย่นะครับแล้วก็สามารถระเบิดทิ้งไปได้เลยแล้วนอกจากนั้นเราก็จะมี Armor มานะครับเพื่อเอาไว้ combo กับ Destroyer นะครับเราก็จะเน้นเลนหนึ่งหนักๆนะครับให้เลนนั้นมี Armor อยู่ด้วยอาจจะมี stack เป็น Armor เป็น Jessica Jones กับ Gamora หรือว่าส่ง Hobgoblin ไปยิ่งดีเลยครับจะทำให้เขาไม่สามารถทำลาย Hobgoblin ได้นะครับอยู่ในเลนเดียวกันเราลง Armor แล้วอ่าพอเรามี ห้า Energy เราส่ง Hobgoblin ไปนะแล้วพอตาสุดท้ายแล้วก็ลง Destroyer ไปที่ Throne Room ก็กลายเป็น สามสิบ Power ก็ไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นครับเราก็ยังมี Leader นะครับ Leader ก็โกงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดมากนะครับก็ก๊อปเขามานะครับแค่พยายามทำบอร์ดเราให้มีเนื้อที่พอๆกับเขานะครับแล้วก็ลง Leader ไปแล้วก็จะก๊อปได้ทุกตัวนะครับแล้วก็ชนะเขาได้แบบสบายๆเลยแล้วก็กาโมล่านะครับมันจะเป็นตัวที่อาจจะคู่กับ Professor X ได้ดีนะครับเพราะว่าถ้า Professor X ล็อกไปเลนหนึ่งมันจะเหลือแค่สองเลนนะครับแล้วกาโมล่ากว่าจะลงมาก็ตอนห้า Energy ก็ late game นะครับเนื้อที่ในเกมมันจะน้อยมากแล้วพอเหลือแค่สอง location นะครับเราล็อกได้ อ่าหนึ่ง location แล้วมันง่ายมากนะครับที่จะเดา ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมครับว่าเขาจะลงที่ไหน ส่วนโอดินนะครับก็จะเป็นตัวที่ combo หลักๆนะครับคู่กับกาโมล่าเลยนะครับก็คือ <laughs> เอามาทำให้กาโมล่าตัวโตขึ้นมาอีกนะครับก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆ deck นี้เราอาจจะเน้นแค่สองเลนหลักๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะพยายามให้ Professor นะครับล็อกเลนหนึ่งไว้นะครับแล้วก็อีกเลนหนึ่งเราจะไปลงเป็น Destroyer นะครับหรือไม่ก็เป็นอ่ากาโมล่าแล้วตามด้วยโอดินก็จะโหดมากอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเป็น Leader โอดินก็ได้เหมือนกัน ต้องเข้าใจนะครับว่า deck นี้พอมี Electro นะครับเราสามารถลงการ์ดหก Energy นะครับได้สองรอบเพราะว่าอ่า Energy เรามันจะโตเร็วกว่าเขา turn หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างโหดมากแต่ก็จุดอ่อนนะครับก็คือถ้าเราไม่จั่ว Electro นะครับบางทีก็อาจจะทำให้เกมมันยากขึ้นประมาณหนึ่งเลย ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถมาถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าอาการ์ดนี้อาจจะแทนด้วยอะไรได้บ้างนะครับมาคุยกันในอ่า Discord หรือ Facebook นะครับลิงก์ผมก็อยู่ทางด้านล่างเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ Subscriber ทุกคนมากๆนะครับตอนนี้นะครับยอด Subscribe เรานะครับจาก สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจำไม่ผิดจากคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนมาติดตามกัน แล้วผมก็ขอสัญญานะครับว่าเราจะปล่อยคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับออกมาเรื่อยๆเลยก็ใครอยากเป็นกำลังใจอยากเป็นเชื้อไฟให้ผมนะครับปล่อยคลิปออกมาถี่มากขึ้นนะครับก็สามารถเข้ามากดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับอาจจะเป็นแค่ tier แรกก็ได้นะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เลยสำหรับผู้สนับสนุนของเราในวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า PowerPay นะครับก็เป็นร้านที่เปิดมานานมากแล้วนะครับแล้วก็มีให้เติมมากกว่า หกสิบ เกมนะครับโดยเฉพาะเกม Genshin Impact นะครับที่มีการเติมกันเยอะแยะมากมายเลยครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นร้านเติมเกมที่มีความน่าเชื่อถือโนหนึ่งของเมืองไทยเลยโปรโมชั่นนะครับของ เกม Marvel Snap สำหรับร้าน PowerPay นะครับก็จะเป็นตามที่เห็นในภาพเลย ก็จะเห็นนะครับว่าส่วนลดสูงสุดของเรานะครับมีถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าคุณยิ่งเติมเยอะก็จะได้ลดเยอะไปด้วย แล้วก็วิธีการเติมก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่กดมาที่ Message ที่เพจ Facebook นะครับก็คือเพจ facebook dot com powerful payment นะครับคุณก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ช่องแชทนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า shop นะครับเป็น S ตัวใหญ่นะครับ คุณพิมพ์ไปปุ๊บนะครับก็จะมีให้สามารถกด go to shop นะครับเข้าไปดูเลือกซื้อสินค้าได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาก่อนที่จะกดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ ช่วยผมกดเลือกสตรีมเมอร์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวชื่อของ DrakeX Gaming นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ก็วันนี้นะครับ DrakeX Gaming นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ